คนนะครับ วันนี้ครูมารีวิวการเตรียมตัวสอบภาคขอท้องถิ่น หกแปด กันต่อนะครับ มาในคลิปนี้เป็นตำแหน่งอีกหนึ่งตำแหน่งครับ คือเจ้าพนักงานพัสดุสำหรับตำแหน่งนักวิชาการพัสดุครูรีวิวไปแล้วนะครับ ใครสอบตำแหน่งนักวิชาการพัสดุย้อนไปดูได้ ส่วนตำแหน่งอื่นครูก็รีวิวไปให้หลายตำแหน่งแล้วเนาะทั้งนักทรัพยากรบุคคล นักวิเคราะห์นโยบายและแผน นักวิชาการศึกษา เจ้าพนักงานเก็บรายได้ นักวิชาการเก็บรายได้ นักเรียนลองย้อนไปดูครับ หลายตำแหน่งเนาะ แล้วตำแหน่งอื่นๆ เดี๋ยวครูจะพยายามรีวิวให้เรื่อยๆ ใครยังไม่ถึงตำแหน่งตัวเองก็ลองกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ เดี๋ยวครูจะมาอัปเดตเรื่อยๆ นักเรียนจะได้ไม่พลาดเนาะ การกด Subscribe แล้วก็การกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ นักเรียนจะไม่พลาดคลิปที่ครูปล่อย แต่ถ้านักเรียนไม่กด นักเรียนอาจจะพลาด เพราะว่ามันจะไม่แจ้งเตือนเนาะ ประมาณนั้น สำหรับตำแหน่งนี้คือตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุนะครับ ก็เป็นตำแหน่งที่ใช้วุฒิต่ำกว่าป.ตรีเนาะ ทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วล่ะ เป็นวุฒิระดับเจ้าพนักงาน ก็คือตำแหน่งที่ต่ำกว่าป.ตรี ถ้าเป็นตำแหน่งป.ตรีส่วนใหญ่จะเป็นชื่อนักวิชาการ นักเรียนมองออกใช่ไหมครับ อีกจุดสังเกตหนึ่ง ให้นักเรียนมองเห็นง่ายๆก็คือตรงนี้ครับ ถ้าปฏิบัติการก็คือโดยปกติก็จะเป็นตำแหน่งของป.ตรี ถ้าปฏิบัติงานก็เป็นตำแหน่งของต่ำกว่าป.ตรีประมาณนั้นนะ เราเรียกตำแหน่งเหล่านี้ว่าตำแหน่งทั่วไป เอาเป็นว่าใครสมัครตำแหน่งนี้เดี๋ยวดูครูรีวิว สิ่งแรกที่นักเรียนต้องทราบก็คือว่า ข้อสอบออกอะไรบ้าง ก็คือเนื้อหาใช่ไหม เนื้อหาที่ออกสอบนักเรียนจะทราบจากประกาศครับ ห้ามคิดขึ้นเอง ห้ามไปถามเพื่อน เพราะบางทีเพื่อนก็ไม่รู้เหมือนเรานี่แหละ แล้วก็ห้ามไปฟังคนอื่นปั่นเยอะ เพราะคนที่ปั่นบางทีเขาก็อาจจะปั่นเพื่อให้ลงสิ่งที่เขาต้องการ เข้าใจไหมครับ ปั่นเพื่อให้ได้จุดประสงค์ที่เขาต้องการ ดังนั้นนักเรียนอ่านประกาศ ประกาศจากทางการ ประกาศจากราชการชัวร์ที่สุด ก็จะบอกว่าเนื้อหาออกอะไร เวลานักเรียนรู้ นักเรียนก็อ่านให้ตรงตามที่เขาประกาศ นักเรียนจะทำได้ โอเคนะครับ ข้อสอบไม่จำเป็นต้องท่อง เพราะคนเขียนข้อสอบให้นักเรียนอ่าน กับตัวจริงของกรรมการที่ออกข้อสอบคนละคนกัน โอกาสตรงกันแทบไม่มี ดังนั้นนักเรียนฝึกทำได้ แต่อย่าท่องไป สิ่งที่นักเรียนจะต้องเน้นก็คือเนื้อหา พอนักเรียนอ่านเนื้อหาแม่นยำ ข้อสอบจะออกอะไรก็ทำได้ ตรงนี้ชัดเจนนะ ต่อมา เมื่อนักเรียนดูประกาศแล้วใช่ไหมครับ นักเรียนก็จะรู้ว่าข้อสอบออกอะไร ก็เอาประกาศเหล่านั้นมาหาไฟล์ฟรีจาก Google ครับ นักเรียนรู้ไหมครับ ปกติ Google รู้ทุกอย่างอยู่แล้ว เวลานักเรียนรู้ว่าประกาศออกอะไรบ้าง ก็เอาคำในประกาศนั้นมาหาไฟล์ใน Google โดยปกติก็คือหลักการของ พี ดี เอฟ ใช่ไหม หลักการหัวข้อที่สองก็คือ พี ดี เอฟ ใครเคยเรียนกับครูย่อมรู้ว่าเราจะสามารถหาไฟล์ พี ดี เอฟ มาอ่านได้ฟรี ถูกไหม ต่อมาอีกส่วนหนึ่งหลายๆคนถามมาอยากให้ครูแนะนำหนังสือแน่นอนครับเมื่อนักเรียนถามมาครูก็จะแนะนำหนังสือที่ดีในสายตาครูเพราะครูใช้กลไกการเลือกหนังสือหลายๆอย่างดังนั้นหนังสือที่ครูเลือกการันตีว่าดีอยู่แล้วแต่นักเรียนจะซื้อเล่มอื่นก็ไม่ว่ากันแต่นักเรียนหลายๆคนถามครูมาครูก็ต้องแนะนำสิ่งที่ครูเลือกมาแล้วโอเคนะครับครูจะไม่เลือกอย่างเล่มครูเลือกเล่มเดียวเอาเป็นว่าเล่มที่ครูเลือกก็คือสมบูรณ์แล้วล่ะแต่นักเรียนก็จงจำไว้ว่า หนังสือเป็นเพียงแค่สื่อเสริม สื่อเสริมแปลว่า ในบางครั้งหนังสือด้วยปริมาณของหน้าอาจจะจำกัด หนังสืออาจจะจำเป็นจะต้องสรุปเนื้อหา ดังนั้นเราก็ใช้หนังสือเป็นตัวเสริมละกันนะ และแบบฝึกหัดในหนังสือนักเรียนเอาฝึกทำเฉยๆแต่ไม่ต้องท่องเพราะมันก็จะตรงกับข้อสอบจริงยากอยู่แล้วล่ะเพราะว่าคนออกข้อสอบคนละคนกันเนาะแต่เราสามารถฝึกฝนทบทวนความรู้ได้ ดังนั้นให้หนังสือเป็นสื่อเสริมแต่สื่อหลักให้นักเรียนหาจากหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองเดี๋ยวครูจะสอนวิธีหาโอเคนะดังนั้นตั้งใจฟังจะเข้าใจทุกอย่างอ่ะไปเริ่มกัน อันดับแรกเราจะรู้ได้ไงว่าข้อสอบออกตรงไหน ก็คือเว็บไซต์ใช่ไหมที่นักเรียนสมัครสอบจำได้อยู่ใช่ไหมครับ นักเรียนสมัครสอบเว็บไซต์ไหนก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์เดิม เว็บไซต์สมัครสอบของนักเรียนก็คือหน้าจอเนี้ยทุกคนจำได้อยู่เนาะ โดยปกตินักเรียนจะกดสมัครสอบแต่คราวนี้ นักเรียนกดตรงนี้ครับ กดหน้าแรกโอเคไหมครับกดหน้าแรกเนาะจากนั้นมองมาที่ประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะ แต่กดประกาศตรงนี้ครับ กดตรงนี้ตรงนี้คือประกาศครับ ถูกปะ จากนั้นนักเรียนเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาครูเลื่อนให้ดูหน้าจอเห็นปะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนักเรียนจะพบกับคำว่า หลักสูตรและวิธีการสอบ อันนี้คือข้อสอบครับเขาจะบอกมาชัดเจนว่าออกอะไร และหลายๆคนพลาดข้อสอบยังอยู่ตรงนี้ด้วยครับข้อสอบออกสองจุดครับตรงนี้ โอเคนะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องกดสองตำแหน่งนักเรียนจะสมัครตำแหน่งเจ้าพนักงานใช่ไหมครับเจ้าพนักงานพัสดุครูเขียนไว้ให้ดูตรงนี้ คำว่าเจ้าพนักงานคือตำแหน่งระดับทั่วไปนักเรียนต้องมองตรงนี้แล้วก็มองตรงนี้ เห็นไหมครับ นักเรียนกดตรงนี้ลำดับที่หนึ่ง กดครั้งที่หนึ่งแล้วนักเรียนกดครั้งนี้เป็นกดครั้งที่สอง โอเคไหมครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายทีละกดโอเคนะนักเรียนเริ่มจากกดที่หนึ่งก่อนนะนักเรียนกดที่หนึ่งตรงนี้นักเรียนจะมาพบกับหน้านี้ครูเลื่อนให้ดูเห็นไหมนักเรียนกดปุ๊บมันจะเจอไฟล์ พี ดี เอฟ นักเรียนเลื่อนลงมา หาตำแหน่งที่ห้าตำแหน่งที่ห้าบอกไว้ชัดเจนว่าตำแหน่งนี้คือเจ้าพนักงานพัสดุก็คือตำแหน่งที่ครูรีวิวให้ฟัง เจอแล้ว จากนั้นนักเรียนเห็นประกาศด้านบนไหมครับ อ่ะครูสอนหลักการง่ายๆ นักเรียนมองประกาศดีๆนะ นักเรียนเห็นอะไรบางอย่างไหมครับ อันนี้เขาระบุพศเลยใช่ไหมสองห้าหกศูนย์ อันนี้ระบุพศเลยใช่ไหมสองห้าหกหก อันนี้ระบุพศสองห้าหกศูนย์ อันนี้ระบุพศสองห้าหกศูนย์ ชัดเจนบ้างนักเรียน ขออนุญาตไฮไลท์ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสาม หมายเลขสี่ หมายเลขห้า อันเนี้ยนักเรียนเขาเรียกว่ากฎหมายเดิม ครูครูขอเขียนตรงนี้นะ เป็นการออกกฎหมายเดิม ก็คือกฎหมายตัวเก่าอ่ะ มันไม่ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติม หรือต่อให้มีเขาก็ไม่ออกสอบ เขาออกกฎหมายเดิม เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องไปคิดลึก ไม่ต้องไปอัปเดตกฎหมายแทนเขา ไม่ต้องคิดแทน ประกาศมาแล้วชัดเจน หนึ่ง พรบจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองห้าหกศูนย์ และนักเรียนเติมคำว่า พี ดี เอฟ ไปข้างหลังใน Google แล้วกด Enter นักเรียน search คำที่เขาให้มาใน Google เช่น หมายเลขหนึ่ง พระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองห้าหกศูนย์ พี ดี เอฟ แล้ว Enter นักเรียนจะได้ไฟล์มาอ่านทันที มันมีหลายลิงก์ นักเรียนก็เอาลิงก์ที่นักเรียนโหลดได้ก็จบ ทันไหมครับ ต่อไปหมายเลขสาม พิมพ์ตามเขาเลย ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองห้าหกหก แต่นักเรียนก็พิมพ์ พี ดี เอฟ ไปด้านหลัง search ตามนี้เลย ยาวๆอย่างนี้แหละ ใน Google แล้วก็ Enter นักเรียนจะได้ไฟล์มาอ่าน ต่อไปหมายเลขสี่ ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองห้าหกศูนย์ แล้วก็กด พี ดี เอฟ นักเรียนบอกทำไมมันคล้ายหมายเลขหนึ่ง ดูดีๆ หมายเลขหนึ่งคือพรบครับ ส่วนหมายเลขสี่คือระเบียบกระทรวงคนละอันกัน แต่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างเหมือนกันครับ นักเรียนก็ต้องโหลดมาตามนี้ ต่อไปหมายเลขห้า นักเรียน search ว่ากฎกระทรวงที่ กฎกระทรวงที่ออกความตามในพระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ นักเรียนลอง search ดูมันจะขึ้น แต่จริงๆครูช่วยครับ กฎกระทรวงตรงนี้ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ มันหลายตัว หลายตัวมาก กฎที่ออกใช่ไหมลอง search ดูอ่ะนักเรียนลอง search ดูครับ มันน่าจะขึ้น แต่ถ้านักเรียน search แล้วมันขึ้นหลายตัวก็ไม่ต้องตกใจ ตัวที่นักเรียนต้องเน้นครูการันตีครับ ตัวที่นักเรียนต้องเน้นคือหมายเลขหนึ่งพรบจัดซื้อจัดจ้าง หมายเลขสี่ระเบียบจัดซื้อจัดจ้าง แล้วก็หมายเลขสามระเบียบการเบิกจ่ายเงินใช่ไหมเนี่ยหลักๆ ส่วนหมายเลขห้ากฎกระทรวง ถ้าครูเคย ถ้าครูจำไม่ผิดครูเคย search มันหลายตัว นักเรียนก็ลอง search พี ดี เอฟ ดูแล้วกันเนาะ กฎกระทรวงที่ออกความตามพรบจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุรัฐพศสองห้าหกศูนย์ พี ดี เอฟ มันจะขึ้นมาน่าจะมีหลายตัว โอเคปะแต่นักเรียนไม่ต้องซีเรียสนะ ถ้ามันมีหลายตัวก็ไม่ต้องซีเรียสข้ามได้เหมือนกันครับ ข้ามได้เหมือนกัน ครูไม่ได้เน้นเนาะ ต่อไป วิปกครองตัวนี้น่าจะตัวเดียวกับกพใช่ไหมนักเรียนสังเกตคำว่าแก้ไขเพิ่มเติมไม่ต้องตกใจ ตัวนี้ครูไฮไลท์ครับเป็นกฎหมายที่อัปเดตแล้วให้นักเรียนตามหลังด้วยกฤษฎีกา เขาจะอัปเดตมาให้เราครับพิมพ์เลยพระราชบัญญัติวิธีการปฏิบัติราชการทางปกครองพศสองห้าสามเก้าและที่แก้ไขเพิ่มเติมพศสองห้าหกสองหรือเรียนพิมพ์สั้นๆก็ได้ดูครูนะ พระราชบัญญัติวิธีการบริหารราชการทางปกครองพศสองห้าสามเก้าและที่แก้ไขเพิ่มเติมและตามด้วยกฤษฎีกาและก็ พี ดี เอฟ นักเรียนจะได้ไฟล์ที่กฤษฎีกาอัปเดตกฎหมายให้แล้ว กฎหมายตัวที่หนึ่ง สาม สี่ ห้าเนี่ยมันเป็นตัวเดิมใช่ไหมล่ะ ส่วนตัวที่สองเป็นตัวอัปเดตก็พิมพ์กฤษฎีกาและตามด้วย พี ดี เอฟ Enter ก็จะออกมาตามครูทันปะส่วนข้อห้าไม่ต้องตกใจนะกฎกระทรวงเนี่ยมีหลายอัน กฎกระทรวงที่ออกความตามพรบเนาะมีหลายตัวถ้าเรียน search แล้วมันหลายตัวเกินก็ไม่ต้องซีเรียสครับก็อ่านเท่าที่นักเรียนอ่านได้นะ แล้วก็ใช้หนังสือเสริมได้โอเคนะครับ แต่ที่นักเรียนต้องเน้นจริงๆก็คือ กฎกระทรวงมันเยอะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ที่เน้นแล้วก็หก หกไม่ได้เอาจาก Google นะครับหกลักษณะงานที่ปฏิบัติอยู่ตรงไหนขออนุญาตเลื่อน ลักษณะงานที่ปฏิบัติอยู่ตรงนี้ กดสองเห็นปะ ลักษณะงานที่ปฏิบัติ ประเภททั่วไปเห็นปะนักเรียนกดสอง ถูกปะ นักเรียนลองกดสองแล้วเลื่อนดูครับ อ่ะนักเรียนจะเจอหน้านี้ใช่ไหม ก็จะหน้าหกเนี่ยหน้าหกหน้าเจ็ดอ่ะถ้าหน้าเจ็ดมันไม่มีก็แค่หน้าหกใช่ปะเอาเป็นว่าเริ่มตั้งแต่หน้าหกอ่ะนักเรียนอ่านเฉพาะตำแหน่งตัวเองเช่น เจ้าพนักงานพัสดุแบบนี้ใช่ไหมอ่ะแล้วก็อ่านไล่ลงมาจนจบตำแหน่งของตัวเอง อ่านอย่างนี้ครับ ตำแหน่งใครตำแหน่งมันครูสอนนี้เข้าใจไหมนักเรียนกดสองตรงนั้นอ่ะกดสองใช่ไหม เนี่ยตรงตำแหน่งที่สองนะครับ กดตรงนี้บัญชีการปฏิบัติงานตำแหน่งทั่วไปใช่ไหมนักเรียนก็หาให้เจอ น่าจะอยู่ตั้งแต่หน้าหกครับหน้าหกหน้าเจ็ดหรือบางทีก็จะมีหน้าหกหน้าเดียวครูจำไม่ได้เพราะว่าครูตัดมาแปะให้นักเรียนเนาะแต่มันไม่ยากครับก็อ่านเฉพาะตำแหน่งเราก็คือเจ้าพนักงานพัสดุถ้าเลื่อนไปแล้วเจอตำแหน่งอื่นก็พอแล้วแค่นั้นอ่านเนี่ยนี่คือหมายเลขหก ครบแล้วเห็นไหมครับ นักเรียนสามารถหาไฟล์ฟรีๆมาอ่านได้ตามที่ครูสอนง่ายไหม อ่ะอันนี้เป็นคลิป ที่ครูสอนแล้วทางนักเรียนอยากจะฟังครูเอามาแปะให้ดูเนาะคลิปการหาไฟล์ฟรีไฟล์สอบราชการทุกหน่วยงาน คลิปนี้เรียกว่าทฤษฎี พี ดี เอฟ ครับครูสอนไปแล้วเนาะลองย้อนไปดูได้แต่ใครไม่ดูก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไปโหลดตามครูสอนเนี่ยเห็นไหม หมายเลขหนึ่งเจอแน่หมายเลขสองเจอแน่หมายเลขสามเจอแน่หมายเลขสี่เจอแน่หมายเลขห้า อันนี้อาจจะเจอหลายตัวเพราะกฎกระทรวงใช่ไหมนักเรียนก็อ่านเท่าที่อ่านได้ก็ได้ครับหรือถ้าอ่านไม่หมดก็ไม่เป็นไรครับเน้นหนึ่ง สอง สาม สี่ หกนะครับ ถูกไหม หกเอาจาก กดสองเคลียร์ไหมครับอ่าเลื่อนมาสุดท้ายหนังสือที่ครูแนะนำครับหนังสือเล่มนี้เนาะ คงไม่ต้องพูดอะไรมากมายครับสั้นๆชื่อผู้แต่งมีครับ สำนักพิมพ์มีครับ สำนักพิมพ์อยู่นี่เห็นปะเมื่อมีสำนักพิมพ์ย่อมมีการตรวจอักษรตรวจทานพิสูจน์อักษรมีบรรณาธิการจัดรูปเล่มให้สวยงาม มีการขอเลข ไอ เอส บี เอ็น เมื่อมีการขอเลข ไอ เอส บี เอ็น ก็คือเลขที่เกิดจากสำนักหอสมุดแห่งชาติถูกปะมันจะทำให้น่าเชื่อถือรวมทั้งการจะขายใน ซี เอ็ด ในอินศูนย์หนังสือจุฬาได้ ทุกอย่างนี้จะถูกส่งทั้งประวัติผู้เขียนแล้วก็รูปเล่มแล้วก็เนื้อหาในเล่ม เพราะก่อนที่เขาจะขายในศูนย์หนังสือหรือก่อนที่จะขอเลข ไอ เอส บี เอ็น หนังสือเหล่านั้นต้องมีคุณภาพระดับหนึ่งไม่งั้นเขาไปขอไม่ได้หรอกหนังสือที่ก๊อปวางก๊อปวางก๊อปวางก๊อปปี้ก๊อปปี้ก๊อปปี้ ไม่ได้มีการพิสูจน์อักษรเป็นหนังสือเละเทะที่ก๊อปปี้มาขายแบบมั่วๆแบบนั้นน่ะไม่สามารถขอเลข ไอ เอส บี เอ็น ได้หรอก และก็ไม่สามารถขายในหนังสือศูนย์หนังสือดังๆได้หรอกครูพูดอย่างนี้ชัดเจนใช่ไหม ดังนั้นหนังสือที่ครูเลือกดีอยู่แล้วส่วนราคาไม่แพงครับครูเลือกมาให้แล้วเนาะราคาไม่แพง มาดูเล่มนี้กันนิดนึงเล่มนี้นักเรียนใช้ทั้งนักวิชาการพัสดุแล้วใช้ทั้งเจ้าพนักงานพัสดุนักเรียนบางคนก็อ่านมั่วเลยใช่ไหมฟังครูสอน ใครสอบตำแหน่งนักวิชาการพัสดุครูอธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วลองย้อนไปดู ส่วนใครที่สอบเจ้าพนักงานพัสดุนักเรียนก็อ่านพรบของตัวเอง อ่านพรบอ่านเนื้อหา ของตัวเอง ถูกปะ บางเนื้อหาก็ซ้ำกับนักวิชาการพัสดุบางเนื้อหาก็ไม่ซ้ำเอาแล้วผมจะรู้ได้ไงเนื้อหาของตัวเองคืออะไรก็นี่ไงครูบอกไปแล้วใช่ไหมอ่ะย้อนมาดูนี่ไงเนื้อหาของตัวเอง นักเรียนก็ใช้อันเนี้ยเป็นโฟกัสถูกปะ นักเรียนโฟกัสว่าเนี่ยมีอยู่หกอันใช่ปะหกเนี่ยไม่อยู่ในหนังสือแน่นอนหกเนี่ยเขาให้มา หกเนี่ยไม่เกี่ยว นักเรียนก็หนึ่งถึงห้าใช่ไหมอ่ะหนึ่งถึงห้าก็ไปเปิดในหนังสือที่เป็น หัวข้อเดียวกับหนึ่งถึงห้านักเรียนก็อ่านเนื้อหาของตัวเองแล้วแบบฝึกหัดในเล่มก็ทำแบบฝึกหัดที่เป็นเนื้อหาของตัวเองก็แค่นั้นเข้าใจใช่ไหมหลักการใช้หนังสือไม่ใช่นักเรียนไปอ่านมั่วนักเรียนอ่านตามเนื้อหาที่นักเรียนกำหนดขอบเขตไว้แล้วจากประกาศ ก็อ่านแค่นั้นเข้าใจครูพูดปะแล้วก็ไปสอบเนาะหวังว่าทุกคนคงเข้าใจลึกซึ้งในแนวทางที่ครูสอนเนาะเอาไว้ปรับใช้ในการสอบ ตำแหน่งอื่นหรือในการสอบหน่วยงานอื่นๆก็ได้เช่นกันแต่สำหรับท้องถิ่นติดตามครูไว้เนาะครูรีวิวทั้งภาคกภาคขอดังนั้นติดตามครูไว้จะเป็นประโยชน์ต่อการสอบของนักเรียนแน่นอนเนาะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เดี๋ยวเจอครูในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ